รวมแรงรวมใจรวมกันเป็นหนึ่งแรงใจส่งไปให้ถึงโตเกียวรวมแรงรวมใจรวมกันเป็นหนึ่งแรงใจส่งไปให้ถึงโตเกียว หนึ่งแรงใจส่งไปถึงโตเกียว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเจอหน้ากันแบบนี้นี่คือรายการหนึ่งแรงใจส่งไปโตเกียวค่ะรอบนี้บุกมาที่บ้านของอีกหนึ่งฮีโร่ประวัติศาสตร์โอลิมปิกชาวไทยที่คว้าเหรียญเงินจากการชกมวยสากลสมัครเล่นในรุ่นแบนตัมเวท 54 กิโลกรัมที่กรุงเอเธนประเทศกรีซในปี 2004 พี่วรพจน์ เพชรคุ่มนั่นเองค่ะมาถึงหน้าบ้านเขาพอดีพี่วรพจน์บอกว่าค่อยๆเคาะนะยุ้ยค่อยๆเข้ามายุ้ยเดานะคะถ้ามีดีกรีฮีโร่แบบนี้เนี่ยต้องซ้อมมวยแบบอึสแบบอย่างขึงขังอยู่แน่ๆเลยค่ะไม่กวนดีกว่าเดี๋ยวค่อยเปิดเข้าไปดูนะคะ โอ้โหพี่วรพจน์สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
โอ้โหกำลังเล่นกับเด็กๆเลยก้อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตอนแรกกำลังนึกว่าให้มาเงียบๆเนี่ยก็ต้องกำลังซ้อมมวยแบบอึสแข่งขันแน่ๆเลยแต่ว่าจริงๆก็คือ
อันนี้หนักกว่าซ้อมมวยครับ
นี่ หนักกว่าซ้อมมวย เป็นสังเวียนในชีวิตจริง
ครับแต่มีความสุขครับ
ค่ะเอ้ยคนไหนยังไงบ้างคะเนี่ย
คนโตชื่อน้องลูกบวบหรือว่าแมรี่คนที่สองชื่อน้องลูกเผ็ดหรือว่าแพทริกคนที่สามชื่อน้องลูกสุดโปรดหรือว่าโอไบรอัน
โอ้โหตอนแรกมาบ้านหนูก็นึกว่าพี่กำลังซ้อมมวยอย่างแข็งขันเลย fit and firm แต่กลายเป็นว่าตอนนี้อยู่กับสังเวียนในชีวิตจริง
ครับผม
ค่ะเป็นคุณพ่อ full time เลยไหมคะ
อยู่ ก็เกือบ full time ครับเพราะว่ามีงานมีอะไรก็ต้องทำแต่ว่าถ้าอยู่บ้านก็คือช่วยดูแลลูกตื่นมาก็พาอาบน้ำพาทานข้าวพาเล่นตอนเย็นๆก็พาไปออกกำลังกายไปวิ่งนะครับ
ค่ะ ถ้าย้อนกลับไปเส้นทางการเริ่มชกมวยตอนเด็กๆเนี่ยเป็นมายังไงคะพี่
สำหรับการชกมวยตอนแรกนะผมก็ไม่ได้ตั้งใจพ่อก็ไม่ค่อยส่งเสริมนะว่าให้ไปต่อยมวยไปซ้อมมวยอยู่กับลุงแล้วเพราะว่าลุง
อ่า ค่ะ
มีพี่ชายก็ไปซ้อมอยู่ก่อนไปกับพี่ชายนักขับมอไซค์ไปที่อำเภอเพราะเขาจะมี การเปรียบมวยก่อนจะถึงวันที่5พ่อ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตอนนั้นครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปประชุมที่อำเภอมาวันที่5ธันวา 2534 10 ขวบครับ
คือมันก็ต้องมีฉายาใช่ไหมเป็นนักมวยมันต้องมีฉายาในการชกก้องพิทักษ์สอ
ครับ ใช่ใช่ มา ก้องพิทักษ์สบางเหรียงก็คิดเอง <laughs> คิดชื่อเอง
<laughs> ขึ้นชกไฟแรกจำได้ไหมพี่เป็นยังไง
ก็เป็นเพื่อนกันนะครับเป็นเพื่อนกันก็ชนะครับแล้วก็ครั้งที่2ก็ขอแก้มืออีกไม่ถึง3เดือนเขาแก้มือผมก็ชนะอีกครั้งที่3ครั้งที่4ก็ชนะ
ค่ะ อ่า อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเรามาเส้นทางมวยนี่แหละเราไปต่อดีกว่า
เป็นความโชคดีของผมที่ว่าไปอยู่โรงเรียนกีฬาแล้วเจอท่าน อาจารย์ไลแมนอดีตทีมชาติแล้วก็อดีตเหรียญทองที่ปักกิ่งแล้วสอนหนักมากแล้วสามารถทำนักมวยให้ติดทีมชาติแค่ไม่ถึงปี
อ่า
ครับแค่ไม่ถึงปีก็ผมก็ชิงแชมป์ประเทศไทยตอนนั้นแค่ม.3 เจอรุ่นพี่ทีมชาติซึ่งได้เหรียญทองซีเกมมา 5-6 สมัยแล้วพี่ทรงศักดิ์แก่นเท้าซึ่งเป็นทหารอากาศ
อ่า ค่ะ
ตอนนี้ผมก็ แพ้มาแต่ว่าก็ทางสมาคมก็เลยเรียกไปเก็บตัวยุวชนครับตั้งแต่ปี
อ๋อก็
39
แพ้แต่เขาเห็นแววเลยเป็นเยาวชนหนูถามตรงนะพี่ยืนคุยตรงเนี้ยก็คือร้อนแหละ
ครับ
ก็คือร้อนแหละหนูบอกตรงเลยหนูร้อนมากพี่เดี๋ยวพี่ไปไหนอะไรยังไงต่อฮะ
<laughs> ครับ ก็เดี๋ยวจะ มีสอนลูกศิษย์ที่ยิมครับลูกศิษย์มาจากต่างประเทศเดี๋ยวจะพาไปดู
ได้ได้
การสอนลูกศิษย์ที่ยิม
อ่ะนี่คืออีกหนึ่งที่ทำงานของพี่วรพจน์ทุกวันนี้
ครับผม
ก็คือสอนมวย
ก็มาช่วยสอนมวย
ทัวร์นาเมนต์แรกที่ประกาศว่าพี่ได้ไปรับใช้ชาติตอนนั้นทัวร์นาเมนต์อะไรคะ
ก็ ก่อนหน้านั้นนะครับคือไปชิงแชมป์ประเทศไทยที่นครสวรรค์ได้เหรียญทอง
ได้แชมป์ประเทศไทย
และ สุดท้ายเขาก็ส่งไป ซีเกม
ค่ะ
ที่บรูไนแข่งไปชนะ9-8 คะแนน
ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ากันด้วยซีเกม
ครับ
พี่พจน์เอาเหรียญอะไรมาแล้วบ้าง
แข่ง5ครั้งได้ 5เหรียญทองครับ
ค่ะ อ๋อไม่มีเหรียญเงินไม่มีเหรียญทองแดง
<laughs> ครับตอนผมแข่งทุกทัวร์นาเมนต์นะครับผมไม่ได้ไปกดดันตัวเองคือขอชนะไปเรื่อยๆไม่ได้หวังว่าแมตช์นี้ต้องเหรียญทองเพราะมันจะทำให้กดดันตัวเอง
ขออนุญาตข้ามมาเอเชียนเกม
ครับ
จากโอลิมปิกมาเอเชียนเกมเอเชียนเกมเป็นยังไงบ้าง
ระดับเอเชียนะ
ค่ะ
ได้เหรียญทองแดง
อืม
แล้วก็ครั้งถัดมา
ค่ะ
2010 ที่กวางโจวก็ได้เหรียญทองซึ่ง
อืม
รอบชิงก็เจอกับเจ้าภาพจีนนะครับ
อืม สำหรับโอลิมปิกเกมล่ะ
ตอนนั้น20 23 กว่า
ค่ะ
ก็ผมก็ กำลังฟิตอะโซนเอเชียเขาจะคัด3ครั้งครั้งแรกที่ฟิลิปปินส์ก็ไม่ได้ไปครั้งที่2ที่จีนก็ไม่ได้ไปเสร็จที่จีนพี่เขาก็ที่ต่อยรุ่นผมไม่อยากลดน้ำหนักคือท้อใจแล้ว
ค่ะ
แกก็เลยไม่มาซ้อมสรุปเสวีก็ส่งผมไปลองเชิงเพื่อจะเก็บประสบการณ์ไปปี 2008 เป้าหมายคือปี
อืม
2008 ไม่ใช่
คือจริงๆไม่ส่งมาสิ
2004 ไม่ใช่ครับคือไปเป็นตัวแก้ขัด
มวยแทนนะมวยแทน
มวยแทนแก้ขัดสรุปว่าไปคัดที่ปากีสถานครับ
อืม
ก็ได้เหรียญทองกลับมา
คือมันเป็นการคัดที่เรารู้แหละว่าเราไปแทนแต่พอผลลัพธ์กลับได้มันดีกว่าที่คิด
ครับ ครับ
การซ้อมทุกอย่างมันต้องเข้มข้นกว่าทั้งหมดที่ผ่านมาในชีวิตไหมพี่
ก็หนักสุดๆนะครับ2 เดือนสุดท้ายไปเก็บตัวที่ คิวบาซ้อมหนักมากวิ่งเยอะซ้อมเยอะลงนวมเข้าคู่เยอะ
ถูกส่งในฐานะเป็นมวยแทน
ใช่มวยแทนนะครับ
แต่การแข่งขันในครั้งนั้นมันเป็นยังไงบ้างพี่ 2004
คือผมไม่ได้ซีเรียสเพราะผมไม่มีความหวังอะไรทุกคนไม่ได้กดดันนักข่าวทีมงานอะไรไม่ได้กดดันต่อยสบายๆแต่ว่าเรามีความมั่นใจว่าเราต้องทำให้เต็มที่
พอเราได้โอกาสแล้ว
ทำให้ ครับทำให้สมบูรณ์แบบ
สุดท้ายตอนนั้นนัดชิงเจอนักชกคิวบา
ใช่ครับ
คนนั้นเขาเป็นตัวเต็งในรุ่นเลยไหมพี่
โหก็เหรียญทองโอลิมปิกมาครั้งสองครั้งแล้ว ผมก็ทำเต็มที่ สรุปก็ได้เหรียญเงินก็ไม่เป็นไร
วินาทีรับเหรียญเนาะหนูพี่จำได้ตอนนั้นน่ะ
ครับ ครับ ก็ตื่นเต้นนะครับคือไปยืนบนแท่นรับเหรียญเนี่ยมันน้ำตาซึมๆหน่อย ไม่ได้ดีใจเสียใจที่ผมบอกว่าจะให้คนไทยร่วมร้องเพลงชาติร่วมกันแต่มันก็ทำไม่ได้
วินาทีกลับประเทศไทย
โอ้โห คือผมตอนที่รับเหรียญตอนอะไรไม่รู้สึกอะไรนะ
ค่ะ
เฉยๆเพราะผมไปทัวร์นาเมนต์ต่างประเทศบ่อย แต่ก่อนจะลงเครื่องตอนนั้นที่ ดอนเมืองก็มีพี่นักข่าวช่อง 9พี่พิเศษศรีสวัสดิ์
ค่ะ
ซึ่งเป็นพี่ชายที่ผมรัก คนหนึ่งแกเดินมากระซิบเลย น้องพอลงเครื่องไปแล้วเนี่ย ชีวิตน้องจะเปลี่ยนน้องต้อง รับให้ทันนะ
แล้วชีวิตมันไม่เหมือนเดิมเหมือนที่พี่นักข่าวคนนั้นได้บอกไหมพี่พิเศษได้บอกไว้ไหม
ก็ใช่ครับมีคนมารับเยอะแยะมาก <laughs> พอจะลงเครื่องโอ้โหทำไมเยอะจัง
สุดลูกหูลูกตาเลยไหมตรงนู้นอ่ะโอ้โห
ใช่ใช่ครับ ที่ดอนเมืองแล้วก็มี พวงมาลัยพระราชทานมันหน้ามือเป็นหลังมืออย่างที่พี่เขาบอกจริงๆ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ปลื้มใจที่สุดเลยนั่นคือการได้มีโอกาสเข้าเฝ้าเนาะ
ใช่ครับมีโอกาสพาพ่อแม่ เข้าเฝ้าในหลวงที่ หัวหินครับ
วังไกลกังวล
ใช่ ก็เป็นความประทับใจสูงสุดในชีวิตแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ที่ผมดีใจแล้วก็ประทับใจก็คือสามารถสร้างสะพานให้ชาวบ้านแล้วก็ถนนเข้าหมู่บ้านได้เพราะว่า
เฮ้ย
นักข่าวเขาถามมาว่า
ค่ะ
อยากได้อะไรหลังจากได้เหรียญโอลิมปิกคือผมลำบากมาตั้งแต่เด็กต้องข้ามแพชักลอกที่บ้าน
ค่ะ
<laughs> ลำบากฝนตกน้ำท่วมก็ไปไม่ได้เพราะ ถนนมันก็ลื่นนะรถขึ้นไม่ได้ก็อยาก
ค่ะ
ให้สร้างสะพานแล้วก็ทำถนนเข้า หมู่บ้านให้หน่อย
มันเป็นส่วนหนึ่งแห่งความมุ่งมั่นของเราเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวจากนี้ คุยมานานแล้วเดี๋ยวให้พี่วรพจน์ไปในฐานะเทรนเนอร์ไปซ้อมมวยก่อนเห็นว่านักเรียนรออยู่แล้วนะคะ
ครับครับ
บอกเลยว่าเห็นลีลาท่าทางนะคะ เต็มๆเลยยังไว้ลายฮีโร่โอลิมปิกของเราอยู่เหนื่อยไหมพี่
ก็นิดหน่อยครับถ้าซ้อมเองยังเหนื่อย แต่นี้เป็นคนคุมเป็นเทรนเนอร์ก็เลยสบายๆหน่อย
อ่ะทีนี้กลับมาที่เรื่องราวจากความสำเร็จในโอลิมปิกปี 2004 แน่นอนว่าตอนนั้นมันแค่อายุเท่าไหร่เอง 23
23 ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปกันต่อ
ใช่ครับ
ก็นำมาสู่การไปโอลิมปิกครั้งที่ 2 ตอนนั้นที่ปักกิ่งนะกดดันไหมพี่พอไปคราวนี้
ก็ นิดหน่อยครับเพราะว่าเป็นความหวังแล้วมันออกข่าวไว้ทำให้กดดันตัวเอง แต่มันก็ คือทำเต็มที่นะ ทำเต็มที่ทำรอบแรกก็ได้บายรอบ2ชนะอิตาลี รอบ8คน ไปแพ้คิวบา รู้ว่า พละกำลังอะไร เราอ่อนกว่าเขานะ
ค่ะ
เพราะเขายังวัยรุ่นมาก ผมไล่ต่อยเขา
ค่ะ
พอปลายยกเขาก็ไล่คืนก็เลยต้องหนีแล้วก็ป้องกัน สรุปแล้ว จบ3ยกผมแพ้ก็ต้องยอมรับ
แต่ทีเนี้ยคือภาพที่คนไทยทั้งประเทศเห็นคือพี่ร้องไห้
ความกดดันที่ทางสมาคมทาง ผู้สื่อข่าวทางอะไรตั้งความหวังไว้สองคือ ทราบข่าวว่าพ่อป่วยเป็นมะเร็ง
ค่ะ
ก็อยากได้กำลังใจพ่อบอกว่า อยากให้ผมได้เหรียญคนกำลังใจดีสามารถ
อืม
อายุยืนได้นี่
อ่า
ก็เป็น ส่วนประเด็นหลักที่ว่า
ค่ะ
ผมต้อง เสียน้ำตาในหลังจากแข่งขันเสร็จ
อืม อืม
คือขอโทษพ่อแล้วก็กองเชียร์
ค่ะ
ทั้งประเทศแหละคือยอมรับสภาพตัวเอง
อืม
แล้วก็ เก็บพลังไว้คิดว่า27อีกครั้งก็ ยังได้ครับ
ก็เลยไปต่อในปี 2012
ใช่ครับ2012ก็โดนบีบเยอะช่วงนั้นเป็นกัปตันทีมสมาธิมันก็เสียไปเอง
ค่ะ
สรุปไปคัดก็ไม่ผ่านผมก็เลยแขวนนวมเลย
อะไรที่ทำให้ตัดสินใจว่าพอละแขวนนวมแล้วไม่สู้แล้ว
ก็พอช่วงหลังมามันสภาพร่างกายเริ่มอ่อนลงเริ่มถอยลงเข้าใจสภาพตัวเองว่าอายุเยอะขึ้น
นอกจากที่
นะครับ
ยังคงศรัทธาในมวยใช้มวยขับเคลื่อนส่งต่อให้กับรุ่นน้องหรือแม้กระทั่งคนต่างประเทศที่สนใจ ทำอะไรอีกบ้างคะ
ภรรยาผมเปิด เอเจนซี่รับนักเรียนไปเรียนไปทำงานต่างประเทศโดยเฉพาะที่ออสเตรเลียเป็นบริษัท
ค่ะ
Clover Education
อืม
ซึ่งเกี่ยวกับการศึกษาอะไรเงี้ยครับไม่มีการหลอกลวงไม่มีการลอยแพต่างๆครับฝากบริษัทด้วย
ค่ะ ค่ะ
Clover Education ครับก็เข้าไปในเว็บไซต์ได้
นี่ ทีเนี้ยแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความผูกพันกับทีมชาติเนาะแหมมันตัดกันไม่ขาดยังไงเห็นว่ายังคงไปดูแลน้องๆในค่ายทีมชาติอยู่
ครับ ก็ยังมีเข้าไปช่วยมวยหญิง
ทีมชาติอยู่
อ่ะสุดท้ายจริงๆฝากถึงคุณผู้ชมหนึ่งแรงใจส่งไปโตเกียวจากฮีโร่คนนี้ที่ผ่านมาหลายสิ่งอย่างที่เราได้คุยกันค่ะพี่
ขอฝากกำลังใจ ให้กับนักกีฬา ที่ไปแข่งโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นทุกๆคนครับขอให้ทุกคนมีความตั้งใจและก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จมาครับสำหรับกองเชียร์ก็ขอให้เชียร์ด้วยความรักในนักกีฬาความรักในตัวนักกีฬา ร้องเพลงชาติกับ นักกีฬาไทยด้วยกัน
อืม
ในวันที่รับเหรียญทอง
อืม
ผมก็คิดว่าคนไทยอยาก ร้องเพลงชาติเพราะ
ค่ะ
ตรงนั้นเพลงชาติณจุดนั้นน่ะเป็น สิ่งที่ เพราะที่สุดในชีวิต
เพราะฉะนั้นก็ส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยกันเยอะๆนะคะนี่คือเรื่องราวของหนึ่งแรงใจส่งไปโตเกียวจากอีกหนึ่งฮีโร่เหรียญโอลิมปิกกับเรานะคะพี่วรพจน์ เพชรคุ่มนั่นเองขอบคุณที่วรพจน์ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
และต้องขอบคุณค่ะสำหรับสถานที่นะคะสำหรับศิษย์สองพี่น้องมวยไทยแคมป์นะซึ่งเป็นแคมป์มวยระดับโลกเลยก็ว่าได้ค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการหนึ่งแรงใจส่งไปโตเกียวทุกวันพุธและวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกาทาง AIS PLAY และร่วมส่งแรงใจให้นักกีฬาชาวไทยกับอีก2มหกรรมการแข่งขันกีฬาระดับโลกที่ AIS PLAY ชมสดๆแถมชมฟรีอีกด้วยค่ะทั้งโอลิมปิกเกมโตเกียว 2020 เริ่ม 23 กรกฎาคมและโตเกียว 2020 พาราลิมปิกเกมส์เริ่ม 24 สิงหาคม ย้ำนะคะดูฟรีทุกเครือข่ายผ่าน 4 ช่องทางไม่ว่าจะเป็น AIS Play Application เว็บไซต์ aisplay.ais.co.th กล่อง AIS Play Box และ Apple TV ค่ะนอกจากนี้ยังมีหนังซีรีส์กีฬาการ์ตูนให้ดูแบบฟรีๆอีกด้วยค่ะวันนี้ยุ้ยและพี่วรพจน์เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ Cross and forward uppercut โอเคครับผม Ready.